ครับ
หย่าแฟนนะ ให้แฟนมาเป็นนายจ้าง
โอ้เขาจะยอมไหมครับ
อะไรนะ
หย่า เขายอมหย่ากับผมบ่ครับ
อะไรนะ ไม่ยอมหย่าเราบอกเดี๋ยวเราไปหาแฟนใหม่มาเป็นนายจ้างนะเจ้าค่ะ ขู่ไปเลย ขู่ไปเลย หย่าห้าปีแล้วเดี๋ยวจดทะเบียนใหม่
ผมกลัวไม่ไม่ทันได้ขู่เลยครับผม <laughs> ไม่มีเรื่องก่อน
<laughs> เออ ขำดี อ่า คุณเอาไปคิดแล้วกัน คุณได้หมดเลย จะรับบำนาญแบบนี้ก็ได้เนาะ จะไปรับบำนาญ หกพัน ก็ได้เนาะ ชี้ทางสว่างเราไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วแต่คุณ
อ๋อ อย่าทำครับเดี๋ยวนั่งคิดก่อนครับ
อะไรนะ
ว่าจะหายาม หาสมัครรปภอะครับผมอย่างนี้ได้ไหมครับ
เอาเลยเนาะ รปภเกิน หมื่นห้าพัน อยู่แล้วเนาะ มาเป็นยาม เอ่อ คอนโดพี่หมอก็ได้เนาะ ยินดี